อ่าสวัสดีครับวันนี้นะครับจะมาให้ดูเครื่อง MF Power Battery Charger นะครับ สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถชาร์จได้ทีละ หนึ่ง ลูกนะครับผม จะมีขนาด สอง แอมป์ หก แอมป์ สิบ แอมป์ สิบสอง แอมป์ สิบห้า แอมป์ อันนี้คือในระยะเวลาของ rate การชาร์จนะครับ ชาร์จได้ทั้งรถยนต์ รถกระบะ รถตู้นะครับ มอเตอร์ไซค์ เจ็ตสกีนะครับ อ่ารถเล่นสกี เรือนะครับ หรือรถแทรกเตอร์ได้หมดเลย แต่ว่าขอให้เป็นชาร์จที่แบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์เท่านั้นนะครับผม ด้านข้างกล่องนะครับ จะมีวิธีการชาร์จก็คือเสียบปลั๊กไฟนะครับ เปิดเครื่องแล้วก็หนีบไปที่ขั้วแบตเตอรี่ได้เลย หรือว่าจะชาร์จไปกับตัวรถได้เลยนะครับ ก็คือชาร์จไปที่คีบไปที่สลักบวกนะครับ หรือว่าจะแล้วก็คีบไปที่ตัวถังได้เลย หรือว่าจะหนีบไปที่ตัวแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ ถ้าสำหรับรถยุโรปที่มีแบตอยู่ท้ายรถแบตอยู่ใต้เบาะ สามารถหนีบไปตรงที่จัมป์เอ่อจัมป์แบตเตอรี่ ที่หน้ากระโปรงรถได้เลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเรามามาดูวิธีการชาร์จกันนะครับ ว่าตัวนี้มีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับผม อ่าอันดับแรก ให้เราทำการเสียบปลั๊กไฟบ้านนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ ตอนที่เรายังยังไม่ได้หนีบชาร์จอะไรเนี่ย มันจะขึ้น off อะไรแบบนี้นะครับ แล้วเราก็หนีบไปที่ ฝั่งขั้วลบนะครับ แล้วก็หนีบไปที่ขั้วบวก นะครับ หลังจากนั้นมากดสวิตช์ on ครับ อ่า ตัวนี้สามารถวัด กำลังไฟของแบตเตอรี่ได้ว่ามีอยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เนี่ยครับ ตอนนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสองจุดสี่ นะครับ มีอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า ถ้าเรากดปุ่มคำว่า แอมป์ นะครับ หนึ่ง สอง หก สิบ สิบห้า อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็กดรันไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ อันนี้สมมุติถ้าเป็นแบตเตอรี่เล็กเราก็ปรับไปที่ สอง แอมป์ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ใหญ่เราก็ปรับไปที่ หก แอมป์ สิบ แอมป์ ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะรัน อันนี้เป็นโวลต์นะครับ ที่เห็นอยู่จะเป็นโวลต์นะครับ อ่า อันนี้เป็นแบบฟังก์ชันแรกก็คือเป็นการชาร์จด้วยการตั้งค่าที่แอมแปร์ นะครับ อีก อีกการชาร์จหนึ่งก็คือการชาร์จแบบ maintenance นะครับ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมของแบตเตอรี่ maintenance นะครับ มันคือการชาร์จ จะมีขึ้นทั้งหมด สาม step วนไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือจะเป็นเบากลาง แรง แล้วก็เบากลาง แรงนะครับ อันนี้จะช่วยทำการผลักซัลเฟตในตัวของแบตเตอรี่ได้นะครับผม อันนี้คือคือการฟื้นฟูแบตเตอรี่ได้สำหรับรถที่ไม่ค่อยได้ใช้งาน แต่ว่าฟังก์ชันนี้จะใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าฟังก์ชันที่เป็นแอมแปร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยเมื่อถ้าเกิดแบตเตอรี่เต็มแล้วเนี่ย มันจะขึ้นสามแถบเนี่ยค้างไฟจะติดค้างแบบนี้ตลอดเลย นะครับ ถ้าตราบใดที่ยังวิ่งอยู่แบบนี้แปลว่าแบตเตอรี่ของเรายังไม่เต็มนะครับผม ส่วนถ้าเกิดเป็นเป็นรูปแบบของแอมแปร์เนี่ย เมื่อเต็มแล้วเนี่ย ตรงนี้มันจะขึ้นคำว่า full เลยครับ F U L full เลยตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยหน้าจอนะครับ อ่า เรียบร้อยครับ ยังไงก็สั่งของเข้ามาได้นะครับ ที่ออโต้แบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดนะครับ แอดไลน์มาก็ได้ครับ แอท ออโต้แบต นะครับ หรือโทร ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ ห้า ขอบคุณมากครับ